สมมติว่าดาวบันดอนบอกกับพี่น้องดาวบันดอนบางเลย
ผมดาวบ้านดอนดีใจเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
ผู้อยู่ใกล้ชิดนี่จังแม่น ครับ
เอา
แต่ละผู้เนี่ยครูบาอาจารย์ขอไปใส่ยี่พ่อขอไปใส่ผู้พ่อจะท่านเห็นพ่อจะหลอดพ่อจะหลอดอยู่ได้เลย
ครับ
เออ
เอาประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใดมีลูกมีหลานเสียงดี
จ้า
มักการร้องการล่ำเด้อ
แม่
ใช่
นะครับมาสมัครได้นะครับ
อายุ 16 ปีขึ้นไป
16 ปีขึ้นไปจ้ะ
เพราะว่ายังไงหน่อยก็ให้จบม.3 สก่อนนะครับ
แม่
แมน
ไปร่วม ในบ้านสาวน้อยเป็นแพงชายไปใต้ชายคา
60 60ได้บ่
60ได้บ่
ใส่
ใส่ ไปเห็นอีหยังล่ะแม่บัดที่นี่
เอามาปัวเบาหวานสิ
บัวเบาหวาน
ยาเบาหวานบ่ยากได้แม่เด้อมีสูตรหนึ่งนะครับ
อันไหน
อยู่เฮือนอยู่ซ่านของพี่ของน้องอะล่ะนะครับ
ไม่ยังล่ะเหรอ
ปลีกล้วยแม่พี่น้องมีปลีกล้วยผู้ใดก็มีสุคนเนาะ ที่แม่ได้ปลีกล้วยมาแล้วมาแกะออกเอาอันย่วงมันขาวๆนะครับเอามาตากจากสามแดดแล้วคั่
ไม่อย่างอีกเพิ่นเนี่ย
วแล้วต้มเป็นน้ำซ่านะครับดื่มประจำได้แก้ลดกรดด้วยนะครับได้แก้เบาหวานด้วย
อ่า
กินชาปลีกล้วย
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง จากมือแห่บังไฟ สมัยเรียนมเป็นคู่จิ้นอินแฮงจนแอบฝันไปหอดงานแต่งเสียดายแห้งบุญหักบ่เถิง อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเกิดพอปัญหา น้องเลยต้องมั่งสัญญา เข้าวิวาแบบว่าใจ ขาดเธอ วันที่อายได้ดีชาวบ้านใบสีน้องได้แต่ลีบัง บอกกล้าไปห่วมไปหอดไปถึง ชาตินี้ได้ดี ใจ เมื่อบุญบังไฟบ่ลืมดอกอายดื่มฟังน้องหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาที่บ่ให้ลงคือน้องหาดใหญ่แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ผาแดงนางไอขาดใจสายแน่ คิดฮอดผาแดงนางไอฮักแห้งแต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแถน ว่านางไอยังมันยังแก่น ดอกหูกสายแนน ผาแดงของน้อง เมื่อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหาดใหญ่ แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอ หาดใหญ่สายแดน คิดฮอดผาแดง นางไอฮักแห้งแต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแถน อีนางไอยังมันยังแก่น ดอกหูกสายแนน ผาแดงของน้อง อีกจักศาสตร์กะสิคอยสิของ หากบ่เปลี่ยนแปลง ผาแดงของน้อง ขอบคุณค่ะ
โอ้
ฟัง